คำถามสำคัญที่ใครอยากถาม เอ ไอ มาก ๆ จากประสบการณ์ลองใช้ เอ ไอ ทำเสียงพูดเสียงบรรยาย วันนี้ใครมาถาม เอ ไอ ว่า เอ ไอ สร้างเสียงพูดที่มี dynamic ได้ดีหรือไม่ เอ ไอ ตอบได้ดีมากค่ะ สามารถสร้างเสียงพูดที่มี dynamic ได้ในระดับที่น่าประทับใจนะ แต่ยังมีข้อจำกัดบางประการ เปรียบเทียบกับมนุษย์ เนื่องจากเสียงของมนุษย์มีความซับซ้อนและลึกซึ้ง ในเชิงอารมณ์และการสื่อความหมายค่ะ ดูบรรทัดนี้ดีๆ ค่ะทุกคน ยังเป็นเรื่องยากสำหรับ เอ ไอ ในการเลียนแบบทั้งหมด อันนี้คือข่าวดีนะคะ เลื่อนมาดูหัวข้อสุดท้ายนี่คือคำสารภาพของ เอ ไอ นะคะ ข้อจำกัด หนึ่ง ความลึกซึ้งของอารมณ์ เอ ไอ ยังไม่สามารถสร้าง Dynamic Voice ที่สะท้อนอารมณ์แบบละเอียดอ่อน หรือมีน้ำหนักของประสบการณ์ในชีวิตเหนือมนุษย์ได้ การตอบสนองทางเสียงของ เอ ไอ อาจขาดความเป็นธรรมชาติในบางบริบท สอง ความยืดหยุ่นน้อยกว่านะคะ แม้ เอ ไอ จะมีความสามารถในการปรับ Dynamic Voice แต่ยังขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่มนุษย์ออกแบบไว้ เช่นการปรับโทนและจังหวะล่วงหน้า สาม บริบทที่ซับซ้อน เอ ไอ อาจไม่เข้าใจบริบททางวัฒนธรรม หรือสถานการณ์ที่ต้องการ dynamic ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งทำให้เสียงที่สร้างขึ้นอาจดูไม่สมบูรณ์หรือเข้ากับสถานการณ์ได้ทุกครั้ง ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ ในเสียง dynamic งานพากย์เสียง voice acting นะคะ เอ ไอ ถูกใช้ในการสร้างเสียงพากย์สำหรับเกมหรือหนังที่ต้องการอารมณ์แบบเฉพาะเจาะจง เช่นเสียงที่มีความตื่นเต้น หรือเสียงที่สงบเยือกเย็น เอ ไอ ใช้ในการอ่านหนังสือเสียงหรือ Audio Book เอ ไอ ใช้ Dynamic Voice ในการเน้นคำสำคัญ หรือเปลี่ยนโทนเสียงตามตัวละครในเรื่องได้ เอ ไอ ใช้สำหรับ Voice Assistant เช่น Siri หรือ Google Assistant สำหรับพัฒนา Dynamic Voice เพื่อให้สื่อสารเหนือมนุษย์มากขึ้น เอ ไอ ยังถามกลับมานะคะว่าถ้าอยากได้ตัวอย่าง เอ ไอ ที่สร้าง Dynamic Voice หรืออยากทดลองฟังตัวอย่างเสียงแบบต่างๆ บอกได้เลยนะคะ อยากทดลองค่ะ คุณสามารถใช้บริการ Text to Speech ที ที เอส ที่ล้ำสมัยได้นะคะสำหรับใครที่อยากทดลองฟังเสียง เอ ไอ นะคะ หนึ่ง Eleven Labs สอง Google Text to Speech WaveNet สาม Microsoft Azure ที ที เอส สี่ Play dot เอช ที ห้า Resemble เอ ไอ ที ที เอส ทั้ง ห้า รายนี้มีจุดเด่นจุดด้อยสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานก็มีทั้งแบบทดลองใช้ฟรีนะคะ และแบบเสียเงินค่ะ